เนื่องในโอกาส เทศกาลปีใหม่ และ ในโอกาสที่จะ เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลู อาตมาภาพ ในนามของคณะสงฆ์จีนนิกาย ในนามของ ท่านเจ้าคณะใหญ่จีนนิกาย และในนามของวัดมังกรกมลาวาส วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ วัดทิพยวารีวิหาร และวัดในสังกัดคณะสงฆ์จีนนิกายทุกวัด อาตมาภาพพระอาจารย์จีนคณาณัติจีนพจน์ ฉายาอย่างนี้ ขอกล่าว อวยพร ให้สาธุชน ทุกท่าน ที่เป็น ชาวไทยชาวไทยเชื้อสายจีน ในโอกาส เทศกาลปีใหม่และเทศกาลตรุษจีนที่จะเวียนบรรจบมาครบอีกวาระหนึ่งนี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณวัดมังกรกมลาวาส อาทิ พระพุทธปฏิมาตีกาย พระพุทธเจ้าสามพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิม และองค์เทพต่างๆ อาทิเช่น เทพคุ้มครองดวงชะตา ไท่ซุยเอีย เทพโชคลาภ ไท่ซิงเอีย และองค์เทพอื่นๆ ได้ปกปักรักษาสาธุชนทุกๆท่านให้บังเกิดแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการคือ อายุ วรรณะสุขะพละ และปฏิทานธนสมบัติ ตลอดปีและตลอดไป ด้วยเถิด เงียงชุงจิหก ในโอกาสเข้าสู่ฤดูเทศกาล ปีใหม่นี้ กกไถ่มิ่งอัง ขอให้ประชาเป็นสุข แซอี่แหงลง ค้าขายเจริญเจริญ กิกเซียงอยู่อี ทุกสิ่งขอให้เป็นมงคล ตลอดปีและตลอดไปด้วยเถิด